โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโตเกียว ตอนนี้อยู่ในเกม Man Eater เดี๋ยวเรามา อี พี นี้ อี พี นี้เราจะมาล่าคนกันนะ คนนี้ นี่เราจะเก็บให้หมดเลย ถ้าเวลามันไม่มากนะ ถ้ามันแบบไม่กินเวลาเกินเราจะเก็บให้หมดเลย สี่ตัว เราจะชิ้นส่วน ชิ้นส่วนไฟฟ้าให้หมดนะ โอเค น่าจะไว้ งั้นเราไปเริ่มที่คนแรก ตอนนี้เราเลเวลยี่สิบสามแล้วนะ ตอนนี้ ตอนนี้ผมใส่กระดูกมานะ ใส่ชิ้นส่วนกระดูกนะ จะได้พังเรือเร็วๆ ปั๊บ ปั๊บ ดูนะ ดูนะ เลือดเรือลดยังไว ดูจะ จะแตกแล้ว เรือจะแตกแล้ว แป๊บเดียวอะ เร็วมากเลย ภารกิจเสร็จอย่างไว จะมีนักล่าไหมเนี่ย มา นี่แหละมันต้องพื้นที่โล่งๆแบบนี้แหละ ถึงจะทำงานได้สะดวก มาเลย เออแล้วผมไปเก็บ อ่า ไล่เก็บพวกของตามทางที่แบบมันให้เก็บอะ เป็นภารกิจเสริมอะ ผมไปเก็บจนครบแล้วได้ ได้ตัวลำตัวความมืดมาด้วย แล้วก็ฟันความมืดแต่ไม่ได้ใส่มา ใส่แต่ลำตัวมา แล้วเราเปิดใช้พลังความมืด นี่ดูโคตรเท่ สีดำๆม่วงๆ ดูดูดู เหมือนมีพลังความมืดอยู่ในตัว แบบกินผลยามิยามิหรือเปล่า หนวดดำหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมเรือลำนี้พังช้าจังเลย สงสัยเรือเริ่มเลเวลเยอะแล้ว ดันจนสุดแมปอะ พื้นที่โล่งๆอย่างนี้สู้ง่าย สบาย ไม่ต้องห่วง มาเลย มาเลย ไหวชิว ไหวชิว เฮ้ย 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 เริ่มเล่นระเบิดแล้วใช่ไหม เริ่มเล่นระเบิดแล้วเหรอ เล่นแรงนะเรา ดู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 เลือดเรือเลือด ดูดู damage เข้าที่ละห้าสิบห้าสิบอะ แรงจัดอะ นี่ขนาดยังไม่ครบเซตกระดูกนะเนี่ย ถ้าครบเซตกระดูกจะแรงขนาดไหน ดูดูพวกมันเริ่มเล่นระเบิดกันแหละ เล่นระเบิดเหรอ เล่นระเบิดเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เล่นระเบิดกันเหรอครับ เล่นระเบิดกันเหรอครับ เปิดใช้พลัง เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อีก มันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมใช้ไม่ได้ นี่ใช้แล้ว มา มาเลย นี่ ความมืดกับกระดูก ควงสว่านอะ ปลาควงสว่าน มาระเบิด เฮ้ย มาไงครับ มาไงครับ มาดิครับ มาดิครับ ไหน มาเออ อย่างนั้นดิ ปัน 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 ปันแหกหมดอะ ปัน ปัน อ๋อ เรือเลเวลสามสิบสองนะ แตก ไปลำต่อไป ไปฮะ ปัน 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 แตกหมด ปัน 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 แตก ปัน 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 แตกหมดอะ มาดิครับ มาดิ ก็มาดิ มาดิ ไปไหน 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 เรือไฟไหม้แล้วน่ะ แตกได้แล้ว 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 แล้วเก็บเลือดก่อน เก็บ ฟาร์มเลือด ฟาร์มเลือด เฮ้ย ยิงได้ไง อย่ายุ่งในสิ่งที่ไม่ได้บอก อย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องครับ พลังใช้ได้อีกแล้ว อ่า ใช้ ใช้ฮะ ฉลามที่ไหนเขาทำแบบนี้ได้กัน ไม่มีหรอก มีที่นี่ที่เดียวแหละ อ่ะ มา ปัน ปันจนหมดอะ ปัน ทำไมขึ้นช้าจังวันรอบนี้ มาฮะ ปันต่อ ปันไปเรื่อยๆ ปันจนกว่าจะได้ พร้อมใช้งานอีกแล้ว มาเรื่อยๆเลยพลัง ยิ่งกัดยิ่งเพิ่มนะพลังอะ ไปฮะ นี่คือการฟาร์มแบบมาราธอน อี พี นี้คือเรา เราจะ บวกกับพวกมนุษย์อย่างเดียวเลยนะ แบบ อี พี นี้ อี พี พิเศษเลย แบบบวกอย่างเดียว เน้นฟาร์ม สายฟ้า ฟาร์มชิ้นส่วนสายฟ้านะ ไป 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 เรือแตก ไป แตกให้หมด มา ตอนไหนจะมาอีก มา มาดิ มา อยู่ไหน อยู่นั่นใช่ไหม เดี๋ยวกิน อ้าว ร้อยโทเชนนอนซีมาแล้วว่า มาเถอะ มาเถอะ อยู่ไหน เรือลำไหน อ่า ลำนี้ใช่ ไหม
The toast of the coast, Lieutenant Shannon Sims.
ร้อยโทเชนนอน ซิม ร้อยโทก็ร้อยโทเหอะ ร้อยโทก็ร้อยโทเหอะ ร้อยโทก็ร้อยโทเถอะ มา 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 แป๊บเดียวก็แตกอะ หนึ่ง เฮ้ย เรือลำไหนวะ อันนี้ไง นี่ไง นี่ไง เรือลำนี้ เรือลำนี้ จะแตกแล้ว จะได้แล้ว เรียบร้อย ระบบย่อยสารกลายพันธุ์นะ
Despite surveillance, confidence amongst tourists and locals alike.
ต่อ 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 อย่าให้ขาด รีเลือดด้วย รีเลือดด้วย มันยิ่งโหดเรื่อยๆนะพวกมนุษย์เนี่ย มาใช้งานพลังได้อีกแล้ว ติดพิษด้วย ติด ติดพิษเรื่อยๆอะ สู้ง่ายเลย แล้วพอเราปั่นไปเรื่อยใช่ไหม แบบพวกคนบนเรือก็จะติดพิษ พอมันตายก็ตกน้ำ แล้วก็ได้กินศพ พอกินศพแล้วปุ๊บเราก็ เลือดรี เรือใหญ่เรือประมงนี่ มันเริ่มแตกยากแล้ววะ มา โอ้ย เอ้ย มาฮะมา ทางเรือต่อ จะเลเวลยี่สิบสี่แล้วนะ เรียบร้อยฮะ แตก กิน กิน รีเลือด เลือดเต็มแล้วก็จัดต่อ เลือดแตกไวมาก เลือดแตกไวมากฮะ ทำไม มาไม่หยุดไม่หย่อนนะ ไม่ท้อกันเลยไงวะ แบบเฮ้ย ผมสู้ไม่ได้ ผมไม่ไปนะ ผมไม่อยากตาย ผมมีลูกมีเมีย ลูกเมีย ผมต้องการผม ถ้าไม่มีผมลูกเมียผมจะอยู่ยังไง ถ้าผมไปตายล่ะ อะไรแบบนี้ เพ้อเจ้อนะ เริ่มเพ้อเจ้อแล้ว แตกอีกหนึ่ง มา ดูดูดูเลือดเรือรถดีโคตร ไหลเป็นน้ำอ่ะ แตกหมด ไม่มีใครรอด เอ้ย รอดได้ไง ไม่มีใครรอด มา มาต่อ
To catch a shark, one
มา กินให้หมด มา เรือลำใหม่มาเลย ปั่น ไปไหนแล้ว ปั่น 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 ปั่นหมด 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 มาเลย เรือประมงก็มาเลย ปั่น ปั่น ปั่นอย่างเดียว ปั่น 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 เราไม่ค่อยได้กัดเลย ถ้าเรากัดพลังเราจะรีด้วยนะ พลังเราจะ แบบเก็บสแต็กอะ เก็บอะไรวะ เก็บเกรด
Gives us a
เออ เดี๋ยวเราต้องกัดบ้างแหละ กัดพวกมนุษย์ที่ตกน้ำ พวกคนตกลงมาก็กัดกัดกัดกินเข้าไป ก็จะเก็บเกรดด้วย เนี่ยพลังพร้อมใช้งานก็หมุนใช้พลังต่อ นี่ติดทั้งพิษ เรือก็แตก นี่โหดจัดอะช่วง ตอนนี้เราแทบจะอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วนะ ไม่กลัวใครแล้ว ไม่กลัวใครแล้วครับ ไม่กลัวใครแล้วจังหวะนี้ มาเถอะ มา มาเลย มาเลยครับ มา เริ่มมืดแล้วนะ เริ่มค่ำแล้ว หมายถึงในเกมอะ ชีวิตจริงก็เริ่มมืดแล้วเหมือนกันตอนนี้ ปั่นเรื่อยๆฮะ คนปั่นไม่ท้อคนมาไม่เลิก โอ้เรือเริ่มพังยากแล้วว่ะ จะแตกง่ายไหมเนี่ย เรียบร้อย
Their fearsome reputation, bull sharks can be almost docile in certain environments.
ฟาร์มคนได้เนื้อเยอะด้วยนะ ไอ้ไอ้แดงๆอ่ะ เห็นไหม ปลาล่างอ่ะ ได้เรื่อยๆ แป๊บเดียวหมื่นสี่แล้ว ขนาดไปอัพจนหมดแล้วนะ อ่า ใกล้จะแปดแล้ว มุมขวาบนตรงเลขเจ็ดใกล้จะเต็มแล้ว พอเต็มแล้ว นักล่าคนต่อไปก็จะมาแล้ว แล้วเราก็จะเก็บ ชิ้นส่วน ต่อไป พวกนี้มันเล่นระเบิดว่ะ ถามว่าทำอะไรเราได้ไหม ไม่ได้ เพราะเราแทบจะโหดที่สุดแล้วตอนนี้ นี่กระโดดคาบ เรือจมไปดี มา มา เจ็ดแล้ว เต็มแล้ว เกียรติเต็มแล้วข้างบน ขอต้อนรับนักล่าคนต่อไปเลยครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บเกียรติรอ
An intensive shark hunt is now underway.
มาเลยมาม้าเมเบล มาม้าเมเบลมาว่ะ ไหนวะ เรือลำไหน นี่ใช่ไหม อ่า
The multi-million dollar menace, Mama Maybelle.
เรือข้างหน้า มาม่าเมเบล บิ๊กมัม ไม่ใช่บิ๊กมัมนี่หว่า เฮ้ยเรืออย่างรู้อ่ะ รู้แล้วไงครับ รู้แล้วทนไหวหรือเปล่า รู้แล้วทนการปั่นของผมไหวหรือเปล่าครับ อ่า เรือไฟไหม้แล้วนะ เรือไฟไหม้แล้วนะ เรือไฟไหม้แล้วนะเจ๊ เจ๊เรือไฟไหม้แล้ว เจ๊ เจ๊ เรือแตก
Throwing caution to the wind,
ได้หางไฟฟ้าชีวภาพ
the big fish escalates its battle against
นะ
Floaties.
เดี๋ยวดูต่อ อ่า ต่อไปเราจะได้หัว เฮ้ย อันสุดท้ายเราได้กล้ามเนื้อแน่น เอาไปอัพมั้ง เอาหัว ต่อไปหัว เท่ เท่แน่นอน บอกเลย ของมันต้องมี ของมันต้องมี เปิดพลัง เอื้อ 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 ยังโหดนะครับ ยังโหดนะครับ ใครที่ไหนจะเทียบ ไม่มีหรอก ไม่มีใครเทียบเราได้แล้ว โหดเกินไปแล้ว โหดเกินไปแล้วลูกพี่ เรือสี่สิบแปดแล้วนะเรือ เรือเลเวลสี่สิบแปดแล้ว เรือเลเวลเยอะขึ้นเรื่อยๆ มา มา ถ้าเราปั่นโดนคนนี่คนก็เจ็บหนักเลยนะ มาเลยครับ มาเลย มา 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 ไปให้สุด และหยุดที่ความตาย ถ้าเราไม่ตายเราไม่หยุดนะ จนเช้าแล้วนะ ปั่นเรือยี่สิบสี่ชั่วโมง ป่านนี้ออกข่าวแล้วมั้ง ฉลามคลั่ง อยู่กลางทะเล ตอนนี้ส่งนักล่าเข้าไปจำนวนหลายสิบ หลายยี่สิบ หลายสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบลำ หลายสิบลำแล้ว ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย มีแต่คนหายสาบสูญ เรือแตกกันเป็นแถบๆ ไม่มีใครโค่นเจ้าฉลามนั่นได้เลย ได้โปรด ส่งคนมาช่วยที นักล่าฉลามที่เก่งกาจคนไหนก็ได้ คุณพีท คุณพีทก็มา ช่วยเราสิ พีท คุณพีทตอนนี้คุณพีทไม่ว่างครับ โอ้โห ถ้าคุณพีทไม่มา คนสูญพันธุ์นะครับนี่ จะมาไหมครับ จะมาหรือเปล่า ครับ มันจะมีช่วงเวลาให้เราพักอยู่นะ แบบอยู่ดีๆคนมันก็ มาช้า หรือแบบไม่ก็ไม่มา แบบรอให้เราแบบ เกิด รอให้เรารีเลือดเสร็จอะ มา ปั่นแบบเป็นลูกข่างเลยทีเดียว ป้าบ ป้าบ เฮ้ยทำไม damage เข้าน้อยจัง ปั่นไม่โดน เฮ้ยทำไมเริ่มปั่นไม่ค่อยเข้าอ่ะ มานี่เห็นไหมอยู่ดีคนก็หายแบบ มันไม่ไม่มาแล้วอะ แบบมาช้าเกิน
It's remarkable how quickly Port Clovis takes up arms in the name of a
มาแล้วมาแล้วแปดครึ่งแล้วนะตอนนี้ เอาค่าคนที่แปดก็พอละ อาจจะได้หัวแล้วเราไปใส่หัวกัน เพิ่มความหล่อเท่ให้ตัวเอง โอ้เรือประมง เรือประมงที่แตกยากจริง แตกยากแล้วก็แตกครับ แตกยากไม่ได้แปลว่าไม่แตกครับ แตกยากไม่ได้แปลว่าไม่แตกนะครับ มาครับ มาครับ ทำไมนานเต็มอย่างเลยวะ ยังไม่เต็มเลย เพิ่มน้อยมาก นี่ขนาดเราพังเรือไปตั้งหลายลำ เราฆ่าคนไปตั้งเยอะเลยนะ เศษซากเรือกองเต็มพื้นแล้วมั้ง ครับ มา มาให้หมด มาให้ทั้งประเทศอะ แบบ เอาเรือดำน้ำมาด้วยเลยไหม เฮ้ย ไม่ได้รีเลือดเลยวะ มารีเลือดรีเลือด มาเก็บเกียรติไว้ด้วย รีเลือดไปด้วย มา พลังเรามาแล้ว ใกล้เตรียมแล้วครับใกล้เตรียมแล้ว อึดใจเดียวอีกอึดใจเดียว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มา ดำน้ำลงมาทำไมดำลงมาก็โดนจัดการดิ ไม่ฉลาดอีกแล้ว มาเลยครับพวก พวกนี้ ปั๊บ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  เอ้ย พลังมาอีกแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ใช้กับ ไอตัวหัวหน้า เก็บไว้ใช้กับตัวหัวหน้า มา รีบส่งหัวหน้าแกมา นี่คือคำสั่ง นี่คือคำสั่งรีบส่งหัวหน้าแกมา อ่าเต็มแล้วได้เวลา นี่ลำสุดท้ายสินะแล้วก่อนหัวหน้าจะมา มา รีบรีบแตกหัวหน้าแกจะได้มาสักที เรียบร้อย มาเลยต่อไปใคร
Clovis retaliates against the shark by sending some of his most disreputable
มาแล้ว ผู้บัญชาการเพอร์ซี่อู้รถไปรถรถ
The able-bodied seaman, Commander Percy Metcalf.
พูดผิด เรือมีไฟฟ้าด้วย แบบนี้พังเรือยากนะเนี่ยดู เราจะเข้าอุ้ยเลือดลดเร็วมาก ไฟฟ้าเลือดลดเร็วมาก เราต้องโดดขึ้นไปฆ่ามันเลยอะ เล่นแบบนี้ดูท่าจะยาก เฮ้ยอะไร เราพังไฟฟ้ามันได้ ไอ้เหี้ยตาย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันพังได้ใช่ไหม ใส
The able-bodied seaman, Percy Metcalf.
ไหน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  มันพังตรงไหน เอ้ย เล่นยากว่ะ ตัวนี้เล่นยาก เฮ้ย แบบนี้เจอเหลี่ยมแน่ หลอดมันคือแผนล่อ โอ้เลือดขึ้นน้อยมาก รีเลือดรีเลือดรีเลือด รีเลือดเสร็จแล้วไป มันอยู่ไหน นั่นไง โอ้ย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  โอ้ย ยิงแรงเกินไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย มา มาดิ มาดิโอ้ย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  เออ เกินไปนะลูกพี่ เอ้ยเดี๋ยวอ่ะ รีบพังเลยฮะรีบพังเลย อ้าย รีเลือดรีเลือด ขอรีเลือดก่อน ตัวนี้ เดี๋ยว เจ๋ว ทำไมคนลงมาเรื่อยๆเลยวะ ไม่กลัวตายหรือไง มา ลำนี้แหละตัวปัญหา เฮ้ย ใกล้แตกแล้ว เฮ้ย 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 เราจะไม่ตายคนเดียว
The marine predator displays little caution as the situation further escalates.
จบ จบ ตาย มาดู สิ่งที่เราได้
Perhaps the shark paid scant attention to Port Clovis, allowing it to become a
โอ้ เราต้องเอลเดอร์ก่อนถึงจะใช้ได้ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ น่าเสียดาย นี่แต่เราได้หางสายฟ้ามา ได้มาก็ต้องอัพ อย่างที่ นี่อย่างที่ ต้องใส่กับตัว นี่นี่ไม่ปัญชาโด